เพราะเหตุใดพระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าการภาวนาแค่ชั่วดีดนิ้วเดียวได้บุญมากกว่าการบริจาคทรัพย์สินอย่างมหาศาล ในเวลามสูตรมีพราหมณ์ชื่อว่าเวลามะบริจาคทรัพย์สินมหาศาล ทองคำ ช้าง รถม้า นับหมื่นนับแสน แต่พระพุทธเจ้าตรัสว่าทานนั้นยังได้บุญน้อยกว่าการภาวนาเสียอีก ทำไมถึงเป็นแบบนี้ เพราะบุญที่แท้จริงคือการชำระจิตให้สะอาด การให้ทานลดแค่ความโลภ การรักษาศีล ควบคุมกาย วาจา ลดความโกรธ ไม่ให้เบียดเบียนผู้อื่น แต่การภาวนาชำระจิตใจได้ลึกที่สุด กำจัดความหลงที่เป็นรากของกิเลสทั้งหมด เหมือนทำความสะอาดบ้าน ทานคือกวาดพื้น ศีลคือถูพื้น แต่ภาวนาคือขัดพื้นจนเงางาม ดูพระพุทธเจ้า ถ้าไม่ภาวนาจนตรัสรู้ ก็คงไม่มีธรรมะช่วยคนนับล้านมาจนถึงทุกวันนี้ จิตที่สะอาดจากการภาวนาไม่ได้ดีแค่กับเรา แต่ส่งผลดีต่อทุกคนรอบข้าง คนจิตสะอาดย่อมไม่เบียดเบียนใคร มีปัญญา มีเมตตา พร้อมช่วยเหลือผู้อื่นอย่างแท้จริง วันนี้ท่านภาวนาแล้วหรือยัง ผมแนะนำอานาปานสติสูตรวันละ สี่สิบห้า นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมง และพยายามเข้าใจสติปัฏฐานสี่อย่างลึกซึ้งด้วยครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงคำถามที่หลายท่านถามผมมานะครับ ก็คือทำไมการภาวนาถึงได้บุญมากที่สุด ทั้งที่ดูเหมือนกับเราแค่นั่งหลับตาเฉยๆ ไม่ได้ออกไปช่วยใครเป็นรูปธรรมเหมือนกับการให้ทาน หลายท่านอาจจะคิดว่าการทำบุญที่ดีที่สุดคือการช่วยเหลือผู้อื่น เช่น การบริจาคเงินให้กับคนยากจน การสร้างโรงพยาบาล การสร้างโรงเรียน ซึ่งเห็นผลได้ชัดเจนว่าสามารถช่วยคนได้จริง แต่พระพุทธเจ้ากลับตรัสไว้ในเวลามสูตรว่า การเจริญภาวนาแม้เพียงแค่ชั่วดีดนิ้วมือยังได้บุญมากกว่าการทำทานอย่างมหาศาลเสียอีก ฟังดูแล้วขัดกับความรู้สึกใช่ไหมครับ เราอาจจะคิดว่าการบริจาคเงินเป็นล้านเพื่อช่วยคนที่น่าสงสาร น่าจะมีค่ามากกว่าการนั่งสมาธิคนเดียว แต่ความจริงในเชิงธรรมะกลับลึกซึ้งมากกว่านั้น วันนี้เราจะมาทำความเข้าใจกันว่าทำไมพระพุทธเจ้าถึงได้ตรัสเช่นนั้น และการภาวนาให้ผลอย่างไรจึงยิ่งใหญ่กว่าการทำบุญในรูปแบบอื่น เวลามสูตรเป็นพระสูตรที่พระพุทธเจ้าตรัสแก่อนาถปิณฑิกะเศรษฐี ผู้เป็นมหาเศรษฐีที่มีจิตศรัทธา และเป็นผู้อุปถัมภ์พระพุทธศาสนาคนสำคัญ โดยพระพุทธเจ้าได้เล่าเรื่องราวของพราหมณ์ที่มีชื่อว่าเวลามะในอดีตกาลนานมาแล้ว พราหมณ์เวลามะได้ทำมหาทานครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่ง โดยบริจาคถาดทองคำ แปดหมื่นสี่พัน ใบที่ใส่เงินเต็มถาด ช้าง แปดหมื่นสี่พัน เชือก รถม้าทองคำ แปดหมื่นสี่พัน คัน โคนม แปดหมื่นสี่พัน ตัว ผ้าไหมเนื้อดี แปดหมื่นสี่พัน ผืน และทรัพย์สินอื่นๆอีกมากมายนับไม่ถ้วน ลองจินตนาการดูนะครับ ถ้าเทียบเป็นเงินสมัยนี้อาจจะเป็นเงินหลายล้านบาท เป็นการให้ทานที่ใหญ่โตมหาศาล คงช่วยเหลือคนได้เป็นจำนวนมาก แก้ปัญหาความยากจนได้ในวงกว้าง แต่